3 เหตุผลที่ทำให้คนทั่วไปไม่สำเร็จออนไลน์สักที วันนี้คุณรู้ไหมว่า คนเราจะทำอะไรไม่ทำอะไรมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของเขา ถ้าเขาเชื่อว่าเขาทำได้ เขาสำเร็จได้เขาก็จะทำแต่ถ้าเขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์ได้ เขาก็จะไม่ลงมือทำถ้าวันนี้คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนตัวเล็ก คุณคงสำเร็จไม่ได้หรอก ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนไม่มีทุน คุณคงสำเร็จไม่ได้หรอก คุณก็จะเป็นอย่างที่คุณเชื่อ เพราะคุณจะไม่ลงมือทำถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ 1. คุณต้องเพิ่มความเชื่อให้กับตัวคุณเอง การที่คุณจะเพิ่มความเชื่อคือการที่คุณไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เมื่อคุณมีความรู้มากขึ้น คุณมีทักษะใหม่ๆ เพิ่มขึ้น มันจะทำให้คุณเพิ่มความเชื่อให้กับตัวคุณเอง และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเพิ่มความเชื่อให้กับตัวคุณเอง ให้คุณเริ่มต้นจากการเพิ่มความรู้ เมื่อคุณเพิ่มความรู้มีความรู้มากขึ้น มันจะเพิ่มความเชื่อให้กับตัวคุณ 2. ให้เพิ่มการลงมือทำวันนี้คนจะเก่งไม่ได้เก่งจากการที่คุณไปดูคนอื่นทำคนจะเก่งไม่ได้เก่งจากการที่คุณคิด แต่คุณจะเก่งจากการที่คุณลงมือทำถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ คุณต้องเพิ่มการลงมือทำหลายคนบอกว่าพี่ไม่เก่งการพูดออกหน้ากล้อง พี่ไม่เก่งการไลฟ์พี่ไม่เก่งการทำคอนเทนต์ วันนี้คนที่คุณเห็นเขาประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ เขาก็ไม่ได้เก่งมาก่อน เขาก็เริ่มต้นจากการที่ไม่รู้การที่ไม่เป็น แต่เขาไม่หยุดเรียนรู้และฝึกทักษะนั้น และลงมือทำมัน มันจึงทำให้เขาประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ จนสามารถพลิกชีวิตของเขาได้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ คุณต้องเพิ่มการลงมือทำฝึกซ้อมมันทุกวันทำมันทุกวันทำมันต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณทำมันทุกวันฝึกซ้อมทุกวัน เดี๋ยวคุณก็จะกลายเป็นคนที่เก่งในเรื่องนั้น คนที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ 3. หาต้นแบบของคุณ คนที่คุณอยากจะเป็นเหมือนกับเขา คนที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จกับเขา คนที่มีการเริ่มต้นคล้ายคลึงกับคุณเหมือนกับคุณ มันจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจว่าคุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกับเขา โดยการที่คุณเอาตัวเองไปฟังคลิปฟรีของเขา เอาตัวเองไปเข้าสัมมนาของเขา เพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้ และทำให้ตัวคุณได้พัฒนาตัวเองและลงมือทำเพื่อนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จเหมือนกับเขา แต่ถ้าวันนี้คุณอยากได้ทางลัด ให้คุณเอาตัวเองไปอยู่ใกล้เขา ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานกับเขา ไปให้เขามาเป็น mentor หรือให้เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวคุณ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว เพราะการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง การลงทุนในความรู้ ความรู้ที่คุณได้เรียนในวันนี้ มันจะสร้างเงินให้คุณไม่มีที่สิ้นสุด ในอนาคตสร้างเงินให้คุณเป็น 10 เท่าเป็นร้อยเท่า ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ 1. คุณต้องเพิ่มความเชื่อให้กับตัวเอง ด้วยการที่คุณไปเพิ่มความรู้ ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ 2. เพิ่มการลงมือทำ ทำมันทุกวัน ทำมันสม่ำเสมอ ซ้อมมันทุกวัน 3. หาต้นแบบของคุณ หา mentor ของคุณ ด้วยการไปลงคอร์สของเขา ไปเรียนกับเขา หรือไปฟังคลิปฟรีๆของเขา คุณขาดเรื่องไหนให้คุณไปเติมเรื่องนั้น แล้วมันจะย่นย่อระยะเวลาของความสำเร็จของคุณจาก 10 ปีเหลือ 1 ปีอย่างแน่นอน เอาไปลองทำกันนะครับ ครูไก่โต้งเป็นกำลังใจให้ทุกคน แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่ตัดสินใจต้องการอยากจะประสบความสำเร็จจากการทำออนไลน์แล้ว วันนี้ครูไก่โต้งมีคอร์ส 21 วันออนไลน์มือใหม่จากศูนย์สู่มือโปรที่จะเปลี่ยนคุณเป็นออนไลน์มืออาชีพ และสร้างเงินจากออนไลน์ได้พลิกชีวิตจากการทำออนไลน์ได้ คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การเปิดช่อง การทำภาพ การถ่ายคลิปวิดีโอ การตัดต่อวิดีโอ การทำไลฟ์ การสร้างตัวตนยังไงให้ขายได้ การตลาดและการขาย จากราคาเต็ม 17,900 สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้น คุณจะได้ราคาพิเศษ 7,900 สนใจทักมาที่ LINE แอดที่ครูไก่โต้งขึ้นไว้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกัน